เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเจาะกาล่าให้ฟังนะว่ากาล่ามีอะไรบ้างนะสำหรับเกมกาล่านะครับเป็นจักรวาลอันหนึ่งของเกมเลยนะตอนนี้มีเปิดขายนะครับผมของ Echoes of Empire นะครับผมเป็นเกมที่แนว strategy นะคือเกมแนววางแผนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้ว่าเกมแนววางแผนเป็นยังไงนะก็ราวๆที่เดี๋ยวผมจะบอกไงดีวะ คนที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะไม่เคยเล่นนะมันคือเกมแบบกระดานเอาง่ายๆเกมกระดานเกมหนึ่งที่อยู่ในแบบโลกนะครับผม multiverse นะ metaverse เนี่ย ที่เราสามารถเดินขับเคลื่อนนะยาน ที่เราสามารถซื้อได้ตอนนี้เป็นแบบเป็นตัวศูนย์กลางของโลกนะครับคือตัวเคลมอ่ะ ตอนนี้ถูกสุดหมดไปแล้วนะจบไปแล้วมีตอนนี้มีระดับ 5,000 กาล่านะครับผม เราๆเท่าไหร่ตอนนี้จะขออนุญาตดูก่อนนะ ไม่แน่ใจContinuum World ผมกำลังจะ ซื้อให้ดูนะครับผมน่าจะเป็นช่วงเวลาไอ้นี่แหละใกล้เคียงอยู่นะกาล่าตอนนี้อยู่ที่ 0.69 0.6 นะ ราคาใช้ได้เลยสำหรับคนที่จะซื้อนะครับผม 5,100 ราวๆ 3,200 ดอลลาร์นะครับผมก็โอ้โห ราคาแบบไม่ธรรมดานะสำหรับคนที่ จะซื้อนะ ขั้นต่ำแสนครับ ใช่ครับอย่างที่ผมพูดไม่ผิดครับผมแสนครับผม ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับผมกาล่านะก็จะมีเกมอื่นๆอีกมากนะครับผมที่จะเปิดมานะครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นนะว่าความเติบโตของมันมีอะไรบ้างในอนาคตนะตอนนี้ที่แน่ๆที่เกมที่เห็นก็คือแท้งนะครับผมSpider Tank Town Star แล้วก็ มิลันดัสนะครับผมที่จะออกมา ตัวมิลันดัสนี่ขายออกไปเกือบหมดแล้วนะสำหรับคนที่จะซื้อขั้นต่ำก็มี 683 ที่จะเข้าไปเล่นได้นะครับผมก็ลองดูได้นะผมไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะ สำหรับใครที่สนใจนะสำหรับเกมวางแนววางแผนก็มาลองดูได้ ขนาด 200,000 กว่ากาล่าเนี่ยยังแทบจะหมดเลยนะครับผมแต่แบบ 2,000 กาล่านี่หมดเกลี้ยงไปละก็ลองดูได้ครับผมกับ Echoes of Empire นะครับผม Ensure สั้นๆครับทริปนี้ไม่ได้มีอะไรยาวๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะซื้อนะมาดูกันได้นะครับผม